สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มา เตรียม เหยื่อครับเหยื่อตกปลาครับ เหยื่อตกปลา ด้วยการย่างครับผมนะ ย่างให้หอมๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ เหยื่อครับผม เหยื่อตกปลาครับ ย่างหอมๆนะ หนูบ้านย่างหอมๆนะครับผม เหยื่อตกปลา ย่างเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะ ครับผม ว่าจะได้ผลหรือเปล่าติดตามกันนะครับ หลังจากย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการหั่นนะหั่น สุกแล้วครับ ชำแหละนะครับตอนนี้ หั่นนะครับผม หั่นชิ้นๆนะร้อยเบ็ดนะครับผม ได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ ใส่กระปุกไว้นะครับใส่กระปุกไว้เตรียมไว้ใส่ ในเบ็ดนะครับผมเนี่ย ก็จะได้เหยื่อ ประมาณนี้ครับผมนะ เหยื่อ หนูย่างครับผมนะเป็นเหยื่อตกปลาครับผมนะ สดใหม่ล่าสุดนะลองดูนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ